สวัสดีนะคะ จะมาทำช่อ ผีเสื้อเล่นไฟค่ะ ผีเสื้อเล่นไฟเนาะ อันนี้หนึ่งแผ่น นี่หนึ่งแผ่น เอาตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะงง ใช้ทั้งหมด2แผ่นนะคะ ก็คือเราจะตัดครึ่งออกเนี่ย ทั้ง2แผ่นเลย หลังจากนั้นแผ่นที่1ตัดออกแล้วก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่แผ่นแรกเนาะ นี่แผ่นแรก แผ่นที่สองนี่หยิบมาหนึ่งแผ่นก่อนนะคะ หยิบมาหนึ่งแผ่นก่อน หยิบมาซีกหนึ่งอะค่ะ พับสามส่วน นะ แล้วก็ปักทุ่นโฟม อ่ะแผ่นใหญ่ก่อน แผ่นใหญ่กว่านี้เนาะ หยิบมาหนึ่งแผ่นก่อนค่ะ หยิบมาหนึ่งแผ่น พับอย่างนี้ พับเข้าหากันอย่างนี้ ใช้ฝั่งสวยก็ได้ หรือจะใช้ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ข้างในเนาะ จะมองไม่เห็นเนี่ยประคองเขาอย่างนี้ อย่างนี้ ต่อไปแผ่นนี้ค่ะ แผ่นนี้พับธรรมดาค่ะ เอียงมาอย่างนี้นะคะ 45 องศา เข้าช่อ เข้าช่อเขาค่ะ อย่างนี้เนาะ ต่อด้วยแผ่นนี้ค่ะ แผ่นถัดมาตัวนี้ พับอย่างนี้ อย่างนี้ พับแล้วก็ทวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย อันนี้พับเข้ามาอย่างนี้นะ ให้เป็นอย่างนี้ ให้เขาประคองกันค่ะ ประคองกันนี้ แผ่นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันก็คือเข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้แล้วก็ประคองเอียงเข้ามาอย่างนี้นะ เอียงเข้ามาอย่างนี้ ลดหลั่นระดับกันนิดนึงนะคะ ลดหลั่นระดับกันนิดนึง ให้มันลดหลั่นระดับกันนิดนึงค่ะ แต่อันแรกนะ ไม่มั่นใจก็ใช้นี่เลย ต่อด้วย ตัว3ตัวที่เป็น3ส่วนนะคะ3ส่วนนี้ก็เลือกเอาค่ะ แต่นี้จะเลือกเอาตัวนี้เนาะ เข้าคลื่นค่ะ นี่คือจะจับเข้าคลื่นค่ะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ ต่อด้วย อันที่เป็นคู่เขาค่ะ เข้ามาตรงนี้เนาะ นี้ค่ะ ต่อด้วย ตัวนี้จะเป็น3ส่วน อันนี้ออกก่อน อันนี้มันจะเป็น3ส่วน มันจะได้2ข้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะตัดตัวนี้อีกอันหนึ่ง นี่ แผ่นที่เหลือของเรา พับ3เลยนะคะ พับ3ส่วนเลย อย่างนี้นะ ได้3อันนี้ก็3ก็ไม่เป็นไรเราก็เหลือเราก็เก็บไว้ได้ค่ะนี่ข้างหลังเขาเนาะ ติดตัวนี้ก่อน เอียงเข้ามาอย่างนี้ ฝั่งนี้เอียงอย่างนี้ อย่างนี้เนาะเอียงเข้ามาอย่างนี้ ให้เขาประคองก่อนนะคะอย่างเงี้ย ต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนั้นก็เอียงเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเลือกเอาเนาะเลือกเอาตรงที่เป็นแบบเนี้ย เอียงเข้ามาอย่างนี้เหมือนกัน อย่างนี้ ถ้าข้างหลังมันไม่นิ่งมันไม่แน่นนะคะ ก็ให้ใช้แผ่นเนี้ยที่เรามีปิดค่ะ ปิดตรงนี้เนาะ นี่แต่จะเลือกจะเป็นแผ่นนี้ปิด เพื่อให้เขาอยู่อะค่ะ เนื่องจากบางทีแผ่นมันก็เล็กเกินไปเนี่ยเราก็ใช้นี่ปิด แผ่นสุดท้ายค่ะ อ่ะอันนี้เนาะ แล้วก็เก็บ เรียบร้อยสีแดง อ่ะแดงฟ้านี่หน่อยแล้วกัน ถ้าแดงไปเลยมันจะจัดเต็มไปหน่อย แดงฟ้า ติดโบนิดนึง ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่างนี้เนาะ อย่าลืมมาโบออกนะคะ เฮ้ยไม่ใช่อย่าลืมเอาไม้ออก ขอบคุณที่มารับชมค่ะขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ